โอเค ทำไมเราถึงต้องลงทุนในอพาร์ตเมนต์ล่ะ ข้อแรกนะครับ เพราะว่าสร้างรายได้ให้กับเราค่อนข้างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่อง อพาร์ตเมนต์เนี่ยครับจะให้ผลตอบแทน ปีละประมาณเท่าไหร่ทราบไหมครับ อ่า เอางี้ก่อนเริ่มต้นจากคอนโดก่อน ทุกวันนี้คอนโดให้เช่ายิวรู้รู้จักยิวไหมครับ ทุกท่านรู้จักยิวไหม ยิวคือผลตอบแทนสมมุติว่าเราลงทุนไปหนึ่งร้อยบาท เราได้คืนกลับมาหกบาท อย่างนี้เรียกว่ายิว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ต้องการทำอพาร์ตเมนต์ก็เพราะว่ายิวนี่แหละ ยิวเฉลี่ยของอพาร์ตเมนต์นะครับจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสองเท่าของการลงทุนในคอนโดมิเนียม ข้อถัดมานะครับ มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากมูลค่าเพิ่มของสินทรัพย์ นั่นหมายถึงอะไรครับ เวลาผ่านไปมูลค่าที่ดินกับอาคารก็เพิ่มขึ้น ซึ่งคุณจะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดคุณลงทุนใน อพาร์ตเมนต์มูลค่า หนึ่งร้อยล้านบาท ปีหนึ่งคุณก็คาดหวังได้ว่ามันจะขึ้นปีละ ห้า ล้านบาท ทั้งในส่วนของอาคารและก็ที่ดิน นะครับ ส่วนที่สาม การบริหารจัดการหลังเปิดให้บริการไม่ซับซ้อนครับ ตรงนี้เนี่ย เอาซอร์สจริงๆอะครับที่คุณจำเป็นจะต้องใช้มีทั้งหมดแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องดูแลด้วยตัวเอง มีทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการนะครับ หรือว่าแบบเก่าเราเรียกว่าเสมียนอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ แม่บ้านรปภช่างซ่อม คุณสามารถจ้างมืออาชีพได้หมด โดยตรงนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อถัดมานะครับ พึ่งพาแรงงานในการบริหารน้อย แต่เคล็ดลับก็คือคุณจะต้องมียูนิตอพาร์ตเมนต์เพียงพออย่างน้อยที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูนิตถึงจะคุ้ม แล้วเราจะทำยังไงล่ะ อพาร์ตเมนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูนิต ที่ดินเราต้องมีที่ดินประมาณสักหนึ่งไร่ขึ้นไปถึงจะคุ้มครับ แล้วข้อถัดมาครับ ประหยัดเนื่องจากปริมาณและขนาดนะครับหนึ่งอาคารคุณควรจะมีให้ได้ แปดสิบ ยูนิต และควรจะมีสองตึก อยู่ในบริเวณ ที่เดียวกันหรือใกล้กัน เพราะอะไรครับ จะทำให้ค่าใช้จ่ายของท่านเนี่ยลดลง อาจจะมีแค่ออฟฟิศเดียว อาจจะให้ชำระเงินที่เดียวนะครับ แม่บ้านหรือว่าช่างซ่อมสามารถที่จะแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ความสามารถในการกู้เงินมีสูงครับ อ่าถ้าเป็นทฤษฎีเราก็พูดกันแบบนี้นะ ภาคปฏิบัติเราต้องพูดอย่างนี้ครับ ฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะครับ การลงทุนในคอนโดมีการลงทุนแบบหนึ่งที่เรียกว่า nothing down คือไม่ใช้เงินลงทุนเลย การลงทุนในอพาร์ตเมนต์ นะครับ ก็ไม่แตกต่างกัน ถ้าคุณสามารถหาที่ดินที่มูลค่าต่ำกว่าตลาดได้ และคุณสามารถคุมงบก่อสร้างให้ต่ำกว่าตลาดได้ นะครับ โดยสัดส่วนที่ดิน ธนาคารเนี่ย จะสนับสนุนให้กับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และในส่วนของอาคารธนาคารจะสนับสนุนให้คุณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคนะครับ เข้าใจเบสิกแล้ว วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ เรื่องของการทำอพาร์ตเมนต์แบบครบถ้วน และในช่วงบ่ายจะมีวิทยากรพิเศษนะครับเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารจะมาไขความลับว่ากู้ธนาคารอย่างไรให้ผ่าน นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น คำถามครับ เกมของอพาร์ตเมนต์เนี่ยทำให้คนรวยจริงๆอะยังไงมาช่วยผมคิดหน่อยดีไหม เขาบอกว่าหนึ่งในกลยุทธ์ของคนรวยก็คือการเปลี่ยนบ้านสีเขียวสี่หลังให้เป็นโรงแรมสีแดงหนึ่งหลัง คิดว่าจริงๆอะครับคนที่เขารวยจากอพาร์ตเมนต์เขารวยจากค่าเช่าหรือเขารวยจากมูลค่าทรัพย์สินครับ ฮัลโหล <laughs> รวยจากไหนครับ มูลค่าทรัพย์สิน งั้นเรามาถูกทางแล้ว มีกี่คนในที่นี้บ้างครับที่คิดว่าคนรวยอพาร์ตเมนต์เนี่ยรวยจากการเป็นเจ้าของทรัพย์สินบ้างครับยกมือขึ้น อ่าเข้าใจ mindset ตรงกันขอบคุณมากครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาที่เรากู้เงินธนาคารหรือเราลงทุนไปเองอะครับเราคาดหวังว่ามูลค่าทรัพย์สินนั้นน่ะจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เพราะว่าค่าเช่าที่คุณได้ครับไม่ว่าจะเป็น สามพันห้าร้อย สี่พัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน นั่นก็คงไม่ได้ทำให้คุณมีฐานะ รวยแตกต่างจากแตกต่างกันมากนัก แต่จริงๆมันขึ้นกับมูลค่าทรัพย์สินที่คุณเป็นเจ้าของต่างหาก